สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมีนนะคะ ในช่วง 1-3 เดือนนี้นะคะ ก็คือเส้นทางแห่งรักแท้ True Love Journey ตอนนี้เรามาอยู่ที่ EP ที่ 5 นั่นเองนะคะ จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดนะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel ของ Nillaya Tarot ด้วยนะคะ ตอนนี้คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ Line Better English นะคะ สั่งครีมน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดแล้วก็ครีมหน้าใสเข้ามาได้ที่ @krd1771w นั่นเอง ลองไปดูนะคะในส่วนของคนโสด คนโสดก็คือ ตอนนี้ก็ ยังไม่มีใครยังไม่มีในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเป็นตนนะคะ ยังหมายถึงว่า ยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นะหรือว่าคนที่แบบว่าห่างจากคนรัก เก่ามา นานพอสมควรแล้วก็ได้นะคะณตอนนี้คือยังไม่มีใครนะเอาละ Energy ก็จะอยู่ที่4ไม้นั่นเองนะคะ ในส่วนของ4ไม้เนี่ย ตัวตนของคุณนะคะ ต้องการความรักที่มีในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ความรักที่มัน มีลักษณะของความเป็นครอบครัวนะคะมีความเป็นปึกเป็นแผ่นนะคะ หลายๆคนอาจจะคาดหวังนะคะ คือในเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ ชาวมีนช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้อยากจะมาเล่นๆนะ ก็คืออยากที่จะมี ใครที่แบบว่าสามารถที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็จะบอกว่าในช่วงเนี้ย ในช่วง EP เนี้ยนะคะ ความเป็นไปได้มีไหม มีความเป็นไปได้นะคะ ที่ จักรวาลเนี่ยจะได้ เริ่มนะคะในเรื่องของการที่อาจจะเหวี่ยงใครบางคนมาให้คุณนะคะ คือ ถ้าคุณรอใครคนนั้นนะคะ เรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ คุณจะสิ้นสุดก่อนการรอคอยนั่นเอง มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้เริ่มต้นกับเรื่องราวของความรักในครั้งนี้นะคะ ในช่วง EP นี้นี่แหละ นะคะ ทีนี้ลองมาดูว่า เขาเป็นใครนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักหรือว่าเคยเห็นหน้านะคะ ที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ อาจจะมาในเรื่องของรู้จักกันในฐานะของเรื่องของด้านการงานการเงินที่เกี่ยวข้องกันด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็น ลักษณะของเพื่อนร่วมงานนะ หรือเจ้านายหรือลูกน้องนะคะ ก็จะบอกว่า เขาหรือคุณเนี่ยก็กำลังแบบเหมือน กำลังแอบดูหรือแอบมองกันอยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า ใช้การดูหรือมองเนี่ยในการตัดสินนะว่าโอเค จริงๆแล้วคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ คุณจะสามารถที่จะเข้ากันได้ดีกับเขาหรือเปล่านะ ก็คือ อาจจะคอยมองดูทุกฝีก้าวเลย หรือว่าคอยในลักษณะที่คอยสืบคอยส่องนะ หรือว่า ฟังนะคะ สิ่งที่คุณพูดนะ คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ หรือว่า เขาตัวเขาเองนะคะถ้าคุณ เป็นฝ่ายไปแอบชอบเขาอยู่เนี่ยเขาอาจจะแบบว่า ไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่า คนที่แอบส่องตรงนี้นะคะก็คือ พยายามที่จะ ตัดสินอยู่นั่นเองนะคะดูเหมือนว่านะคะ บางทีอาจจะมีการแอบหึงหวงกันด้วยเหมือนกันนะคะด้วยที่แบบว่าบางทีอยู่กันในแวดวงนะคะคนรู้จักหรือวงสายงานเนี้ยนะบางทีก็มีการแอบหึงหวงกันบ้างเล็กน้อยเหมือนกันนะคะเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเรียกว่า ค่อนข้างที่จะฉลาดนะฉลาดรอบรู้นะคะแล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจทำอะไรต่างๆได้ดีเอาเป็นว่าแบบว่าเหมือนกับ เป็นคนที่อยู่ในฝันเป็นคนที่อยู่ในสเปคนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยนะคะเป็นคนที่ชอบให้ความช่วยเหลือนะคะอาจจะชอบทำบุญอะไรแบบนี้นะคะเป็นคนที่แบบว่าเรียกว่าค่อนข้างจะ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณทั้งสองคนอาจจะมีการ แอบมองแอบดูซึ่งกันและกันอยู่นะคะแต่ว่าไพ่ใบสุดท้ายนะอยู่ที่7ไม้เท้านั่นเอง7ไม้เท้าเนี่ยบางที ความรักครั้งนี้มันก็มีปัญหาอุปสรรคเหมือนกันนะคะอย่างเช่นตัวคุณหรือตัวเขาก็อาจจะมีคืออาจจะมองกันว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะอาจจะมีในเรื่องของคนเข้ามาคบมาคุยเยอะแล้วแบบเรากลายเป็นว่าเหมือนมีคู่แข่งนะคะเราจะต้องแบบเหมือนต้องแข่งขันแย่งชิงกับความรักในครั้งนี้อยู่เหมือนกันนะคะแล้วบางทีเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีการสร้างกำแพงเล็กๆขึ้นมานะคะว่าโอ้ แล้วจะไหวหรือเปล่ากับเรื่องราวของความรักในครั้งนี้นะคะแต่ในใจอ่ะก็คือ มีความที่รู้สึกที่ดีๆต่อกันนั่นเองนะคะ โอเคทีนี้เราลองไปดูนะตัวตนของคุณในช่วง EP นี้เนี่ยในเรื่องราวของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคนโสด ตัวตนของคุณความรู้สึกของชาวมีนในช่วงนี้ รู้สึกยังไงกับเรื่องราวของความรักในครั้งนี้นะคะเป็น Queen of Cups นะคะ5เหรียญ Page of Swords ชาวมีนเองนะคะตอนนี้ได้ไพ่ Energy เป็นตัวตนของคุณนะคะก็คือ Queen of Cups ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ช่วงนี้มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะดูแลเอาใจใส่อยากที่จะเสียสละอยากที่จะ มอบความช่วยเหลือนะคะหรือว่าให้ความเข้าใจนะคะเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีทีเดียวคือช่วงนี้คุณจะอยู่ใน energy ที่แบบน่ารักมากๆเลยนะ แต่ทีเนี้ยก็มีความเหงาอยู่ในใจ นะคะ มีความเหงาความอ้างว้างนะคะ เรามีความรู้สึกเหมือนว่าในเส้นทางของความรักเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยว เราไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ว่า สิ่งที่เราต้องการหรือว่าหวังหรือปรารถนาในเรื่องราวของความรักเนี่ยมันจะเป็นจริงได้หรือเปล่า บางทีเราก็แอบคิดแอบเครียดแอบนอยเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะเรา คนนั้นเขาจะใช่หรือเปล่า แล้วเขาจะเป็นคนของเราไหมนะคะ บางทีเราอาจจะคิดว่าเราอาจจะยังไม่เจอคนนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าในใจคุณก็ได้ คาดหวังไว้แล้วนะคะว่า คนคนนี้นะคะ เขาจะต้องเข้ามาเป็นนะคะ10เหรียญให้กับคุณ มีความเป็นครอบเป็นครัวที่มั่นคง อยากที่จะอยู่ด้วยกันไปนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตครอบครัวนะคะ ฝันถึงการที่จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปไหนด้วยกันมีความอบอุ่นนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่น บางคนคิดไปถึงใน อนาคตข้างหน้านะคะ ว่าอยากจะอยู่กับเขานะคะ มีครอบครัวมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้เลยนะ อาจจะ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า ใจเราอาจจะยังไม่ได้รับการเติมเต็มตรงนี้นะคะ เราก็เลยอาจจะค่อนข้างที่จะทำได้แค่เพียงแอบส่องแอบมองใครบางคน หรือไม่ก็อาจจะสร้างกำแพงตัวเองขึ้นมานะคะ ว่า สิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณเห็นอาจจะแตกต่างกัน สิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณแสดงออกนะ อาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ คุณเป็นใคร คุณเป็นคนที่แบบว่าจิตใจอ่อนโยนนะคะ มากๆเลย แต่สิ่งที่แสดงออกอาจจะเป็นเด็กดื้อคนหนึ่ง หรือว่าเด็กแข็งๆคนหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ทีนี้ลองไปดูซิว่าแล้วเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของชาวมีนในช่วงนี้นะคะ เขา คิดยังไงรู้สึกยังไงนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยเราขอให้เป็นคนที่จะมาเป็น True Love นะ เป็นคนรักนะคะ เป็นความรักแท้ของชาวมีนนั่นเอง ในช่วงนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย หรือเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ ในครั้งนี้นะคะ 9ไม้นะคะ จริงๆด้วยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับตัวเองนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนขี้หึงด้วยนะคนนี้นะคะ เขายังไม่ค่อยมั่นใจกับเรื่องราวของความรัก เพราะว่าเขามีความเจ็บปวดผิดหวังมาก่อน นะคะ คนคนนี้มีความ เคยอกหักผิดหวังเสียใจกับเรื่องราวของความรักมาก่อนนะคะ แล้วตอนนี้น่าจะยังลืมอดีตไม่ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเขาพยายามที่จะ มองหาความรักครั้งใหม่เหมือนกันนะคะ เขาพยายามที่จะเหมือนกับอยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นแต่ขอใช้เวลาในการดูนานๆนะคะ เขาอยากที่จะ ให้ทุกอย่างมันมั่นคง เพราะฉะนั้นรากฐานเขาก็เลยแบบว่าต้องการเวลาเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องราวของความรักนั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองไปดูนะคะ แล้วในส่วนของ Fairies นะคะ จะมาบอกอะไรกับชาวมีนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้บ้างนะคะ บทสรุปปิดท้ายหรือคำตอบ ที่จะให้กับชาวมีนในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย นั่นก็คือ emotional healing นะคะ As your heart heal of all emotion pain you receive new blessing and love นั่นเองนะคะ บอกว่า อาจจะต้องมีการ เยียวยาในเรื่องของความอารมณ์ความรู้สึกหนัก เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกเครียด รู้สึกนอย รู้สึกเหงาอ้างว้างอยู่นะคะ บางทีคุณอาจจะคิดว่า ความรักนี่มันทำไมช่างดูยากเย็นหรือว่า ไม่ค่อยจะเป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะยังมีความเจ็บปวดอยู่ให้ heal ตัวเองขึ้นมานะคะ ก็คือทำอารมณ์นะคะ ให้มัน เป็นปกติเยียวยาสภาพจิตใจแล้วก็อารมณ์นะคะ พยายามที่จะ มีในเรื่องของอะไรล่ะ อย่าให้มีความเจ็บปวดมาเกาะกินในใจคุณนะคะ ถ้าคุณมีความเจ็บปวดก็พยายามที่จะ เยียวยามันให้ได้นะคะ พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา นั่นก็คือความรักของคุณจะสมหวังเมื่อ จิตใจและอารมณ์คุณนะคะ อยู่ในสภาพที่มัน balance นะคะ ถ้าคุณยังเครียดยังนอยยังรู้สึกว่าอ้างว้างโดดเดี่ยว ผิดหวังเสียใจนะคะ คุณจะไม่ได้รับพรนั้นนะคะ อย่าลืมด้วยที่ประโยคสุดท้าย you receive new blessings and love นะคะ คุณจะได้รับพรนะคะ แล้วก็ได้รับความสมหวังในความรักครั้งนี้เมื่อได้ emotional healing นะคะ เยียวยาแล้วนั่นเอง โอเค นี่ก็คือนะคะ เรื่องราวความรักนะคะ ตอนนี้เรามีNillaya Charming Secret Attraction นะคะ เพื่อที่จะเป็นน้ำหอม เพิ่มความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ดึงดูดนะคะ ใครคนนั้น เข้ามานะคะ ทีนี้ก็คือ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ทั้งหมดนะคะของชาวมีน ขอให้ทุกคนโชคดีกับเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างด้านการงานการเงินนะคะ การเรียน นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคน take care ดูแลสุขภาพให้ดี ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมสำหรับการกดกระดิ่งและการติดตาม ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ